สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำผักดองนะคะ เป็นต้นหอมค่ะ ซื้อมาเนี่ยค่ะ มัดใหญ่มากเลยค่ะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำเมนูถนอมอาหารนะคะ ทำผักดองไว้รับประทานนานๆนะคะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราก็จะมา ตัดตรงรากออกนะคะ แล้วก็เลือกใบที่เหลืองออกนะคะ ต้นหอมราคาถูกมากเลยค่ะ มัดใหญ่ๆค่ะ ราคา ยี่สิบบาทค่ะ นี่นะคะ เราก็จะมาเอาใบที่เน่าที่เสียออกค่ะ นี่นะคะ เนี่ย ถ้าปลายเน่าเสียอย่างนี้เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เดี๋ยวเราจะทำไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ทำเสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปจ้า ต่อไปนะคะ เราก็จะนำ ต้นหอมค่ะ มาล้างทำความสะอาดนะคะ สักสองรอบค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ สองรอบค่ะ ค่ะ ต้นหอมนะคะ ที่เรานำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำมาทำผักดองกันนะคะ ตัดครึ่งค่ะ เพื่อไม่ให้ยาวจนเกินไปนะคะ ต่อไปเราจะทยอยใส่เกลือลงไปนะคะ ใส่ลงไปสักประมาณสองช้อนชาก่อนนะคะ ถ้าใส่เยอะจนเกินไปก็จะทำให้เค็มนะคะ จากนั้นเราก็จะนวดผักให้นิ่มค่ะ พอนิ่มได้ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่ส่วนผสมอย่างอื่นลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ สองช้อนชาค่ะ ตามด้วยชูรสนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำลงไป แล้วก็ขยำค่ะ เพื่อไม่ให้ข้าวเนี่ยจับกันเป็นก้อนนะคะ ใส่ข้าวลงไปก็จะทำให้ผักดองของเราเปรี้ยวเร็วแล้วก็อร่อยค่ะ มีความนัวอร่อยด้วยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ก็ใส่พอประมาณค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ ถ้าข้าวโดนน้ำนะคะ ก็จะมีการพองตัวขึ้นนะคะ เราก็ใส่พอประมาณค่ะ จากนั้นคลุกเข้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นค่ะ ใส่น้ำต้มสุกลงไปนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวเร็วค่ะ ใส่น้ำซาวข้าวลงไปนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวเร็วนะคะ ใส่น้ำต้มสุกลงไปพอให้ท่วมผักดองของเราค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาชิมรสดูค่ะ ถ้าอ่อนเค็มยังไงเราสามารถเติมเกลือได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติดูค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือลงไป ครึ่งนะคะ ครึ่งช้อนชาค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับวิธีการทำผักดองแบบง่ายๆ อร่อยๆค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ทำเสร็จสามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะ นี่นะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่กระปุกแล้วก็วางไว้อุณหภูมิห้องปกตินะคะ ก็จะสักหนึ่งคืนค่ะ ก็จะมีรสชาติที่เปรี้ยวนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นได้ค่ะ ง่ายๆ อร่อยๆแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ วิธีการทำผักดองแบบง่ายๆค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ